สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สี่หกหนึ่งนะครับมีพระสวยๆยี่สิบสองรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับสองรายการยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะก่อนรับชมคลิปกันนี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทร ปึ้งเข้าไปนี่เลยนะไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหาย ผมรับผิดชอบให้หมดนะครับ พี่กิตติศักดิ์ชื่นชมนะครับก็ยังตามหาอยู่นะครับสองเดือนแล้วนะครับ ใครรู้จักหรือว่า พี่ดูไลฟ์อยู่นะติดต่อกลับผมด้วยนะครับอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ พี่กิตติศักดิ์ชื่นชมนะครับ นี่จะสองเดือนแล้วพี่ยังไม่ติดต่อผมเลยแล้วพี่จะ เข้ามาดูไลฟ์ผมตอนไหนแล้วครับเนี่ยผมก็ยังเก็บไว้ให้อยู่นะพระนี่เป็นของพี่อยู่นะครับแต่เป็นพระอะไรผมไม่เคยแกะดูนะครับเพราะมันเป็นของพี่อยู่นะ เริ่มในการที่หนึ่งของ อี พี ที่สี่หกหนึ่งเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เนื้อขาวๆมีค่ากุนะครับบางๆนะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง เป็นพระผงใบลานนะครับเนื้อ ปึกๆเลยนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเนื้อค่อนข้างเก่านะครับ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับน่าจะเป็น สายพิจิตรนะครับนี่นะครับ รายการที่สองพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเนื้อปึกปักมากรายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับมีค่ากุนะครับ พิมพ์ทรงเนื้อหาดีนะครับ เป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ มีชาติบางๆนะครับ มีลานะครับมีลาขึ้นนะครับเนื้อจัดเก่ามากนะครับเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า เลี่ยมพลาสติกเก่านะครับ เป็นพระนั่งซ้อนกันสามองค์เป็นพระที่ไหนผมไม่รู้นะครับ แต่เป็นเนื้อผงนะครับเลี่ยมพลาสติกโบราณนะครับ เผื่อท่านใดทราบนะครับเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่หก เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ เป็นเหรียญไพลีพินาศนะครับ ปีเก้าห้านะครับ ผิวนี่ทอง ผิวไฟจ๋าเลยนะครับนี่ เหรียญน่าใช้นะครับไพลีพินาศนะครับรายการที่หกรายการที่เจ็ด เป็นพระเนื้อชินมั่งนะครับเป็นพระมเหสวนนะครับ สองหน้านะครับนี่ พระมเหสวนเนื้อชินนะครับ รายการที่แปด เป็นพระปิดตาหล่อโลหะเก่าทองเหลืองนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ ค่อนข้างจะใช้มานะครับ สึกหน้าสึกหลังนะครับ ไม่ทราบที่ครับ การที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระปิดตานะครับ แกะจากเขาเผือกนะครับเขาควายเผือกนะครับด้านหลังมีจานแต่ลางๆไปนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ เป็นปิดตาเขาแกะนะครับ เขาควายเผือก รายการที่สิบ เป็นพระชินราชนะครับ หล่อลอยองค์ขนาดเล็กนะครับไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับพระพิมพ์ค่อนข้างสวยปีพศอะไรผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นภาพพิมพ์ คล้ายๆนะผมไม่ทราบที่ไหนนะครับแต่เนื้อหาพิมพ์ส่งคล้ายหลวงพ่อพิงค์บางประกอบนะครับ จะเรียกพิมพ์ไม่ถูกนะครับผมเดาเป็นอย่างนั้นนะผิดถูกขออภัยนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสองเป็นปิดตาผงใบลานเก่านะครับ พิมพ์ทรงแปลกตานะครับเป็นพระค่อนข้างเก่าไม่ทราบที่นะครับ เป็นรายการที่สิบสองนะครับเป็นพระปิดตา รายการที่สิบสามเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับออกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ ปีพศนี้ก็ไปตรงกับรุ่นอำเภอนะครับรูปหล่อที่เล่นกันแพงๆนะครับแต่นี่เป็นเหรียญจอบนะครับ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่ เป็นพระปิดตาใบลานนะครับ เว้าลงไปในพระซุ้มลงไปค่อนข้างปึ๊กปักมากเลยครับเนื้อหา ด้านหลังมีจานนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ภาพพิมพ์ใหญ่พอๆกับหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้เลยนะครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะรายการที่สิบสี่รายการที่สิบห้า เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อขาวเนื้อผงขาวนะครับมีรูเสียบก้นนะครับ ตีเดาว่าเป็นวัดประสาทนะครับผิดถูกยังไงขออภัยนะครับ ไม่ทราบแน่ชัดนะครับเป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบหก เป็นภาพปิดตานะครับเนื้อผงใบลานนะครับออกคุกลักคุกลักนิดๆนะครับ ไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระเนื้อชินนะครับพิมพ์คล้ายๆนางวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ เขาเรียกนางวัดใหญ่นะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นพระ เป็นแหวนนะครับแหวนพระหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ สุจินโนนะครับ เชียงใหม่นะครับ เป็นแหวนอัปปาก้าชุบนิกเกิลลงยานะครับ สวยๆเลยนะครับนี่หลวงปู่แหวนท่านใดเป็นลูกศิษย์นะรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นพระศิวลีนะครับ เนื้อดินพิมพ์ศิลปะพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เป็นเนื้อดินเลยนะครับ จะตีเข้าก็กลวยก็ไม่กล้านะแต่เนื้อหาไปทางนั้นนะครับรายการที่สิบเก้านะครับนี่ สวยงามนะครับ องค์ค่อนข้างโตนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองนิ้วเลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นรายการที่สิบเก้าสูงเกือบสองนิ้วนะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นผ้าปิดตานะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ ด้านหลังมียันนะครับ ผมไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับครบยี่สิบรายการ รายการยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นผ้าบูชานะครับขนาดตั้งหน้ารถได้บูชาได้นะครับหน้าตักอยู่ที่ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับส่วนสูงอยู่ที่ สองนิ้ว กว่าๆนะครับเกือบเกือบสองนิ้วครึ่ง ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเป็นเนื้อชินตะกัว อุดปูนที่ก้นนะครับเป็น หลวงปู่เพิ่มนะครับนี่เป็นรายการพิเศษนะครับผมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดส่วนรายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินดำนะครับ เป็นพระกุนะครับพระกุเวนนะถ้าผมจำไม่ผิดผิดถูกขออภัยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบสองนิ้วนะครับค่อนข้างองค์โตมันนิดหนึ่ง เป็นอะไรนะเขาเรียกพระท้ากูเอ็นหรืออะไรสักอย่างนะครับถ้าผิดถูกขออภัยนะครับนี่ก็เอาสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบยี่สิบสองรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ